กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สามสิบเก้าครับ มาใหม่ๆสวยงามยามเช้าเช้าเลยครับ พระกิ่งพระบูชาครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับ แผ่นปั๊มยันห้าครับ พระกิ่งจุลาม จุลามณีครับ รุ่นพัดพันล้านครับ ขนาดตั้งบูชาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยงามเก่าเก่าอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ เลี่ยมเก่าครับ เปิดหน้าเปิดหลังครับ หลังหนุมานเชิญธงครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าครับ ด้านหลังเป็นพระสยามธรรมาธิราชครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญสมเด็จย่าครับ ด้านหลังเป็นชฎาครับ เหรียญสิบบาทครับ ประเทศไทยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ สวยๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่หกครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ พิมพ์สองหน้าครับ เลี่ยมจับขอบเก่าโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะออกเนื้อเมฆพัดเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นปางลีลาเนื้อดินครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนเนื้อดินเก่าครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญนายหลวงพระราชินีครับ เสด็จนิวัตพระนครครับ เหรียญหนึ่งบาทครับ รัฐบาลไทยครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับภาษีเจริญครับ ธนบุรีครับ เหรียญที่ระลึกในการถวายภัตตาหารครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณครับ พระท่ากระดานครับเนื้อชินตะกั่วครับ ท่ากระดานเกตคดครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สามร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ รุ่นหนึ่งครับด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับ เหรียญกะไหล่ทองครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับพระไตรปิฎกครับ น่าจะเป็นรุ่นหกครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระท่ากระดานครับหล่อโบราณครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ ท่ากระดานเลี่ยมเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญรอห้าครับ เหรียญรอห้าหัวกลับครับด้านหลังเป็นพระสยามธรรมาธิราชครับ เหรียญสวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระเนื้อผงพุทโธน้อยครับ เลี่ยมสามห่วงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สามห่วงหายห่วงครับ เลี่ยมพร้อมของบูชาเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญ นักบุญแห่งล้านนาครับ ครูบาศรีวิชัยครับ เหรียญกะไหล่ทองครับแวววับเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญรอเก้าครับเนื้อสามกษัตริย์ครับ ทองคำหรือเปล่าครับ แวววับเลยครับห้าสิบปีครับ น่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับ มีสีผึ้งด้วยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ สภาพใช้ครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับหลังกระดานครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสุมกอครับ พระสุมกอเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ พระสุมกอพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งมันมันเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระพุทธชินราชครับเนื้อสามกษัตริย์ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับเนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นคดมะพร้าวเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับคดมะพร้าวครับ เมตตามหาอุดครับมหานิยมมหาเสน่ห์ครับ มงคล ครอบจักรวาลครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับเปียกทองคำครับ ด้านหลังเป็นพระปางนาคปกครับ อักขระเลขยันต์นี่ครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าครับเนื้อดินมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ ช็อตเด็ดครับพิเศษมันๆเลยครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สองครับเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่าครับ เนื้อเก่าเก่ามันมันฉ่ำฉ่ำเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ ใส่ตลับเงินครับ รายการที่สี่ครับเป็นหินหยกแกะครับ แกะเป็นรูปพระสังกระจายครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ มีแหนบด้วยครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญเทวดาพระราหูครับ ต่อโค้ดด้วยครับ น่าจะเป็นเหรียญสามกษัตริย์ครับ ด้านหลังเป็นราหูอมจันทร์ครับ เหรียญเลี่ยมเงินเก่าครับ เลี่ยมเงินลงยาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระขุนแผนเนื้อชินตะกั่วครับหล่อโบราณหลังลายผ้าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับเก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับเลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับขุนแผนเนื้อชินตะกั่วครับ เก่าครับเก่าเก่าครับ รายการที่แปดครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลครับ อะ อะตุโลครับ ต่อโค้ดเลยครับ เหรียญหลวงปู่ดุลครับเลี่ยมเงินเก่าครับหลังช้างครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ วัดบูรพารามครับจังหวัดสุรินทร์ครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับหนุมาน น่าจะเป็นหนุมานเชิญธงครับ เป็นรูปหนุมานครับ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ พระกิ่งเพชรชาตรีครับ เนื้อสำริดครับ รายการที่สิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับ วัดจุฬามณีครับ เหรียญเงินครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ มาพร้อมกล่องเลยครับ ผูกพัทธสีมาอุโบสถครับ วัดจุลามณีครับ เหรียญเงินครับมาพร้อมกล่องเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมเงินครับ ห่วงขาดเลยครับ เจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ หลวงพ่อทวดนิรันตรายครับ รายการที่สิบสองครับเป็น เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับเหรียญบางๆครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ ด้านหลังเป็นพัดยศครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับเก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ